เออปวดลูกตุงตังสวัสดีค่ะ วันนี้ห่อข้าวต้มกล้วย ปอกแล้ว จะได้เวลาไปวัด
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้นี่ ข้าวเหนียว คั่วมะพร้าวใส่
กะทิ
มะพร้าวสองลูกคั่วให้ออก น้ำมัน
ทำ
แล้วก็
อ่า
เอาข้าวสารใส่คั่ว เออ
น้อง
วุ่นวายกับร้านหนวกหู
อืมเอานี่มา
แล้วก็จิ้มตา
ได้มา มาเล่นตรงนี้มา
นี่
แล้วก็ต่อแล้วก็ด้วย
โอ้ ถุงมือไม่ต้องใส่หรอกสมัยทุกวัน ก็ทำเหมือนสมัยโบราณโบราณ
เธอเหยียบทำไม
แต่ก็ล้างมือสะอาดแล้ว อย่างเรา ใส่ถุงมือใช่ว่าจะสะอาด
ไม่ต้อง
จับนั่นจับนี่มันจะ
อย่านะ
เปื้อนเหมือนกัน
อย่าเตะจ้า
มือเราล้าง กับ
ผม
โหนกหูหลานแท้ๆ
อืม อย่าฉัน เลยเนาะ
น้อง น้องอย่ากวนพี่ชายพี่ชายตั้ง เรียงเล่นน้องน้องอย่าอย่าอย่า อย่าบอกยากนะ ให้เล่นด้วยกันดูพี่ชายเรียงแล้วจะได้ทำตาม ดูพี่ชายเรียงแล้วก็ได้ทำตามพี่ชาย
ต้องเป็นที่ผู้หญิงอยู่
ซูเปอร์ฮีโร่ก็ทำไปอย่ามากวนพี่ชาย อยู่ตรงนี้ ส่วนมาก ตอนเข้าพรรษาซื้อเขา เขาก็ทำขายเขาไม่ได้ เน้นอย่างพวกมะพร้าว เขาก็ใส่นิดๆหน่อยๆเราก็กินไม่เป็น ถ้าเราคั่วเอง
นี่จะน้องพี่ชาย
เราก็ต้องใส่มะพร้าวเยอะ
น้องจะทำ
ข้าวโลหนึ่งมะพร้าวสองลูก
จะต้อง
ใส่มะพร้าวน้ำหอมด้วยจะได้หอม
จะให้ทำแบบนี้ ว่า โดนเท้าฉะติ ต้นนะให้มันผ่านนะ ไม่ต้องให้มันผ่านยิ่งด้วย กัน
เล่นด้วยกันอย่าอย่าพัง เดี๋ยวจะไม่มีเพื่อนเล่นด้วยเดี๋ยวจะไม่มี ใครเล่นด้วยถ้าไปเรียนน่ะ เข้าใจไหมครับ
ได้ ครับย่าหนอนนี่ด้วยกัน
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันครับ ใส่เกลือ กับ
ย่าหนอนนี่จากไหน
กล้วยให้ออกเค็มๆหวานๆ
ใช้ด้วยกัน
ขั้นตอนต่อไป ฉีก
เจ้าอูทำไม แม่รู้เลยโอ้โหเยี่ยม
เชือก
เลย
มัด
ย่าที่จะไปไหน
ไปไหนก็เรื่องของพี่ชายยายยายยายปิดปิดปิดประตูด้วย พี่ชายปิดประตูทางนอกข้างนอกปิดประตูข้างนอก เดี๋ยวไก่มันจะเข้ามา
ย่าหนอนยิ่งด้วยกัน
เออเดินอ้อมไปอ้อมมาทำไม เออ
นี่ป้า
อย่าอ้อมตรงนี้ โอ้วุ่นวาย
ป้า ยิ่งด้วย อุ๊ย ทำไมอุด ไม่ได้ ป้ามัน เออโอ้ มันทำได้เลย เอาป้า พี่จ๋า
โอ้ เรียงได้สวยแท้ๆพี่ชายเก่งๆจินตนาการของเด็ก
เดินทำไมเนี่ยมันมันต้องให้นะ พี่เป็นตู้ใหญ่ มันทำได้ไหม มันทำไม่ได้ ได้เลยมันมันไปได้เลย อยากจัดเลย ป้าน้องเผือกอยากจัด เออใครปล่อยยานนอนเนี่ย ป้าทำมาปล่อยยาน เอ ใครปล่อยฉันเนี่ยเออไอตัวอื่น ป้าถอยด้วยไหม
รอดูพี่ชายครับว่าพี่ชายจะทำยังไงแน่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  ยี่ อย่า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 
ท่าน
ไปข้ามทำไม
แต่ท่าน
เดี๋ยวมันจะโดนของพี่ชายลง
ไม่ พี่ชาย โอ้ แอบ แอบ ป้าเออมาอยู่เออมาอยู่ไหน พี่ชายมาอยู่ไหน เออมาอยู่ไหนเนี่ยไม่เห็น วันดูยังที่จะมี วันแรกออกใจฟันที่ วัน On the bed. Five the monkey jumping on the bed. One hand, hand, one, two bed. One little,
อย่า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 เล่นนะอย่าเล่นของพี่ชายดูเขาดี
one. ได้แล้ว ว่าโดเท โนโมวันจีจัมบินออนนาเบ
ๆร้อง
ไฟ เดมันจีจัมบินออนนาเบ ทีเคโย เฮวันทิวแวะอ้าวมาจะจะ วันโนเช โนโมวันจีจัมบินออนนาเบ
เย่ร้องเพลงเย่เก่งแท้
น้องเพ
ๆลานใครร้องเพลงเก่ง
น้อง
ลานอุ้มนี่
น้อง น้องเพ ปัง ชิวไม่โดด นี่หนู หนู หมา ป๋า เฮ้ยพันเด็ก
อืมเสร็จเรียบร้อย
มันจ้ำตาเลย
ขั้นตอนต่อไปใบน้อยโพด
โอ้ใช่ได้
ยา ปาล์ม มาเล่นเลยมาเล่นเลย
ย่า ที่ สายหอเท่าตู้ โอ้สวยมากมากโอ้
โอ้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 
ปวด จังเลย
อย่าไปเปิด ไปเปิดประตูอีกแล้ว
เราจะที่ตู้มาได้
ปิดปิดเดี๋ยวไก่เดี๋ยว หมามันเข้า
เดี๋ยวจอที่มันก็มาได้
เออ เดี๋ยวจระเข้ขึ้นจากน้ำ กระดึบกระดึบมากินข้าวต้มหมด โอ้ยังไงจะได้ ไม่รู้จะคอเล็กเหมือนเขาด้วย
ที่จะไม่ต้องไว้อย่างนี้โอ้ ว้าวสวยมากมากจังเลย ยายพระพระอาทิตย์ตรงแสง
พระอาทิตย์ช่องแฉง
พระอาทิตย์ส่องแสงดาว มันจะจะได้ไม่ร้อน พระอาทิตย์ ฮะ ยายให้พระอาทิตย์ส่องแสง
ค่ะ
เอออะไรจะรู้เที่ย เออรู้ พี่ชายอะไร อ้า ย่า อะไรไปอยู่ที่โหนย่าที่จะไปไหนเนี่ย
พี่ชายเบื่อน้องแล้วมั้ง
ที่จะไปไหน ไปไหนเนี่ย ที่จะไปไหน
ห่อไม่ได้สวยใหญ่เกินไป
อ่ะ
ต้องห่อเล็กกว่านี้
ไม่อยากนอนกินข้าวต้ม
ยังไม่ได้ต้มง่ายหรอกมันดังเลียเด็กให้ร้อยนะ
สิบเอ็ดโมงแล้ว
เออ
มานอนมาลงมาตื่นมาจะได้กินข้าวต้มแล้ว
ยังไม่ได้กินหรอกไป ไปเน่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  ไปนอนก่อนเลย มันสิบเอ็ดโมงถึงเวลานอนแล้ว ถึงเวลาของเด็กๆแล้ว
ที่จะไปไหน
ดีใจจะไปนอนแล้วง่วงนอนแล้วไป
จะไปไหน
ไม่รู้ไปหาดูสิ ไปไหนเนาะตา
ที่จะไปไหนเนี่ย จะมานั่งกินอันนี้เออ ที่จะทำมาไม่นี่จะที่จะไปไหนเนี่ย
ยังแม่ครู ข้าวต้มจะไม่ชอบไอ้ที่ใส่กล้วย ว่าไม่ค่อยอร่อย ถ้าห่อก็คือห่อไม่ใส่กล้วยกินเอง ถ้าใส่กล้วยไม่ค่อยกิน ออกหวานหวานมันมันเค็มเค็ม สามรส มะพร้าว สั้นเกินไป โห เวลาจะต้มไม่ จะมัดรวมกันไม่ได้ ไม่มีใบมะพร้าว มีแต่สั้น น้องเป็นอะไร ฮะ น้องเป็นอะไรร้อง ฮะ ใครตี เป็นอะไร ฮะ โอ้กอดน้องกอดโอ้น้องโอ้น้องกอด
กายอ่ะตัวมัน อืม
นี่หน้าตาตะบดอันตะบดโอ้
ไม่
ลูกเสรเนาะ
นั่นมือเจ้า
แม่พี่ให้เตย
ไม่ไม่น่าจะกินปู มานี่มานี่มานายตาดูก่อนมันขาดไหม
ฮะ
มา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 นี่ มานี่
ยี่สิบนาทีแล้วเพิ่งได้สี่ห้าอันทำยังไงจะเสร็จง่ายใบน้อยเกิน ใบมันน้อยไม่มีใบใหญ่ ถ้ามีใบใหญ่นะใส่ใหญ่ๆไปเลย โอ้ใบน้อยอย่างนี้ทำไม นาน โอ้ย ไม่เสร็จง่ายน้อยน้อย น้อยเกินไป ใครอยากขอเล่น จือ อืม